นะครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับแล้วก็กราบสวัสดีเพื่อนสมาชิกช่องนายช่างจนทุกคนด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับนายช่างจนก็จะพามาแก้ไขนะครับปัญหานะครับ YouTube คอมเมนต์หายนะครับคอมเมนต์ไม่ขึ้น หรือดูคอมเมนต์ไม่ได้นะครับในโทรศัพท์มือถือ Android นะครับสำหรับใครที่ใช้งานโทรศัพท์มือถือ Android แล้ว YouTube คอมเมนต์ไม่ได้คอมเมนต์หายคอมเมนต์ไม่ขึ้นนะครับให้ทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ วิธีแรกนะครับให้เราไปที่ YouTube ของเราก่อนนะครับ กดเข้าไปที่ YouTube ของเราก่อนนะครับ กดเข้าไปที่ YouTube ของเรานะครับ เสร็จแล้วให้ไปกดที่โลโก้มุมบนขวานะครับ โลโก้มุมบนขวาตรงนี้นะครับ กดเข้าไปที่โลโก้มุมบนขวานะครับ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆมาหาคำว่าการตั้งค่านะครับ มาหาคำว่าการตั้งค่านะครับ กดเข้าไปที่การตั้งค่านะครับ เสร็จแล้วพอมาหน้านี้นะครับ ให้เพื่อนๆไปกดที่คำว่าทั่วไปนะครับ กดที่คำว่าทั่วไปนะครับ เสร็จแล้วให้เพื่อนเลื่อนลงไปข้างล่างนะครับ หาคำว่าโหมดจำกัดนะตรงนี้นะครับ ถ้าใครได้เปิดโหมดจำกัดไว้นะครับ ให้ปิดนะปิดตรงนี้นะครับ ยกสวิตช์ปิดตรงนี้นะครับปุ๊บแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้ออกไป ไปที่การตั้งค่าตรงนี้นะครับ ไปที่การตั้งค่านะครับ เสร็จแล้วพอเพื่อนๆเข้าไปที่การตั้งค่าใช่ไหมครับ ให้เพื่อนๆไปที่คำว่าแอป หรือจัดการแอปนะครับ ไปที่คำว่าแอป หรือจัดการแอปนะครับ กดเข้าไปที่คำว่าแอป หรือจัดการแอปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาหาแอป YouTube ของเรานะครับ แอป YouTube อยู่ตรงไหนนะครับ เพื่อนๆก็เลื่อนลงไปนะครับ หาแอป YouTube นะครับไหนจนจะเลื่อนแป๊บหนึ่งนะครับ YouTube นะครับ อ่ะเจอแล้วนี่นะครับแอป YouTube กดเข้าไปที่แอป YouTube นะครับ เสร็จแล้วให้มาที่คำว่าการใช้เนื้อที่เก็บข้อมูลนะครับ หรือที่เก็บข้อมูลนะครับ ให้เพื่อนกดล้าง cache นะครับ ล้าง cache นะครับ ให้ cache มันหายไปนะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนออกไปอีกนะครับ แล้วไปที่ Play Store นะครับ ไปที่ Play Store นะครับ กดเข้าไปที่ Play Store นะครับ เสร็จแล้วพิมพ์ค้นหาคำว่า YouTube นะครับ พิมพ์ค้นหาคำว่า YouTube กดเข้าไปนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าของใครขึ้นคำว่าอัปเดตแบบนี้นะครับ แสดงว่า YouTube เป็นเวอร์ชันเก่านะครับ มันอาจจะมีปัญหาอยู่นะครับ ให้เรากดคำว่าอัปเดตนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะอัปเดตให้เราแบบนี้นะครับ ก็ต้องรอนะครับ สำหรับนะครับคอมเมนต์ที่มันหายคอมเมนต์ที่ไม่ขึ้น หรือมันซ่อนคอมเมนต์ไว้นะครับ เราไม่สามารถดูได้ นะครับ เราก็ทำตาม 3 ตัวอย่างนี้นะครับ ที่นายช่างจนหยิบยกมาฝากเพื่อนๆนะครับ บางคนอาจจะทำอันแรกแล้วหายนะครับทำวิธีแรกแล้วหาย บางคนอาจจะทำวิธีที่ 2 วิธีที่3นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับทำ3วิธีนี้นะครับคอมเมนต์ก็จะมาอย่างแน่นอนนะครับ นอกจากว่าช่องนั้นเขาจะปิดคอมเมนต์ไว้นะครับ มันก็จะหาไม่เจอนะครับ แต่ถ้าช่องไหนที่ไม่ได้ปิดคอมเมนต์นะครับ เราก็จะสามารถดูคอมเมนต์ใน YouTube ได้แล้วนะครับ ก็หวังว่านะครับคลิปนี้จะช่วยแก้ปัญหาสำหรับใครที่เจอปัญหานี้อยู่นะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องนายช่างจนด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ